โอ้ดีแฮงครับพี่น้องเป็นพื้นที่รอบบ้านปกติเราก็จะเฮ็ดแต่สวนธรรมดาเนาะครับเอื้อยเนาะ
แม่นจ้ะ
นี่เราก็มาปรับเปลี่ยนคือมาขุดเป็นร่องเล็กๆนะครับแซมอยู่นำต้นไม้ต้นตอกนะครับแล้วก็เฮ็ดให้มันมีมูลค่าขึ้นมาได้เนาะเอื้อยเนาะ
แม่น
จากที่เราต้องรอแต่บักพร้าวที่จะออกหน่วยนะครับพี่น้องแต่ว่าสิ่งที่เราเฮ็ดขึ้นมาก่อนนี่ครับก็ได้เงินนะครับได้จับอ่าได้ใส่ได้สอยในครอบครัวนะครับแล้วแล้วช่องทางของเอื้อยขายนะครับของที่เฮาเฮ็ดผลิตขึ้นมานี่ไปขายไสครับเอื้อย
ก็ขายลงเฟซลงหยังขายนี่ล่ะจ้ะ
อ๋อขายออนไลน์เฮานี่บ่ครับเฮาก็ส่งให้เขาบ่ครับจัดส่งให้
แม่นจ้ะ แม่น
โอ
ส่ง้ให้ใกล้ไกลส่งได้เบิด
ครับผม
บ่เป็นหยังประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่แหนยังบ่ทันเป็นหยังเลย
อืมแต่ส่วนมากก็อยู่ประมาณ สองสาม มื้อก็ฮอดแล้วเนาะครับเนาะ
แม่นจ้ะ เพราะว่ามันเคย
โอ้
สินค้าเคยตกค้างบ่ถึงลูกค้านี่ ประมาณอาทิตย์หนึ่งอยู่แบบเพิ่นโทรถามเพิ่นเพิ่นก็ว่ามันบ่เป็นหยังอยู่นะจ้ะ
อืม ครับสบายเลยเนาะครับมาแล้วครับมื้อนี้มาพ้อกันกับบ่าวฉลามทองเนตรนะครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้บ่าวฉลามจะพาพี่น้องเฮามาเบิ่งนะครับอ่าเลี้ยงสัตว์แล้วก็เลี้ยงแหนแดงนะครับพี่น้องจนบ่พอขายนะครับเพิ่นมีวิธีการเลี้ยงจังไดแล้วก็แหนมีจักสายพันธุ์นะครับพี่น้องและกิจกรรมอยู่ในสวนเพิ่นมีเฮ็ดหยังแหน่นะครับก่อนอื่นไปทำความรู้จักกับเจ้าของเพิ่นก่อนนะครับเนาะเอ้ครับสวัสดีครับผม
ครับผมเนาะ
จ้า สวัสดีค่ะ
อ่าแนะนำตัวเองนะครับ
ค่ะ วิไล สืบพาจ้ะ
ครับผม
อยู่บ้านนาเจริญ
ครับ
จ้ะ ตำบลนาเจริญนี่ล่ะจ้ะ
ครับอืมอ่าบ้านนาเจริญตำบลนาเจริญนะครับอำเภอเดชจังหวัดอุบลนะครับเนาะ
จ้ะ
อ่าเป็นจังไดครับตอนนี้เลี้ยงแหนแดง
ก็ดีอยู่จ้ะ
ดีบ่
ดี
<laughs> ดีเลยแหละเนาะ
ดีเลยล่ะ
อืมบ้านแหนนี่มันมีจักสายพันธุ์ครับเอื้อย
มันก็สิมี เขาว่ามันจะเป็นตัวนี้มันอะซอลลา
อัสลาบ่ครับมีชื่อคือกันแม่นบ่ครับเอื้อย
เป็นจ้ะ มันเป็นแหนพันธุ์เกษตร
อืมมันจะใหญ่กว่าปกติบ่ครับ
ตัวนี้ แม่นจ้ะ มันจะใหญ่กว่าแหนธรรมดา มันจะมีแหน้
โอ
พื้นบ้านนำ มันจะดอกน้อยกว่านี้
ครับ
จะมีแหนพื้นบ้านกับแหนอันนี้ล่ะ
อืม เราเลี้ยงมาโดนปานใดครับ
เลี้ยงมาก็ปีหนึ่งแล้วจ้ะ
ปีหนึ่ง
ปีกว่าๆแล้วล่ะ
อืมผลตอบรับเป็นจั่งใดครับ
ก็ดีอยู่จ้ะ
ดีเลย
<laughs>
<laughs> บ่พอขายเลยบ่ครับได้ยินข่าวว่า
จ้ะแม่น บ่พอขาย
โอ้ขาย ขายดิบขายดีแรง
ก็ให้หอยให้ปลากินนำแหน่
โอ้นี่บ่ครับเราให้ปลานี่คืออยู่ในคลองเรานี่บ่ครับโอ้เขากำลังหยุมกินเลยครับพี่น้องพู้น
แม่นจ้ะ อุ๊ย
อืมเลี้ยงปลาหยังครับนี่
ตื่น มีปลานิลกับปลาเข็งจ้ะ
ปลานิลกับปลาเข็งเขากินแหนแดงได้เลยแม่นบ่ครับนี่
แม่นจ้ะ
ตัวนี้บ่ได้เลี้ยงหัวอาหารเลยบ่ครับ
บ่จ้ะ
โอ้คือมาดีแต่ครับประหยัดต้นทุนเนาะครับเนาะ
จ้ะ
อ่าแต่
ประหยัดได้หลายอยู่
ครับผมก็จะเป็นปลาธรรมชาตินะครับอ่าอยู่ในนี้เฮ็ดหยังแหน่ล่ะครับเอื้อยพาเฮาพาพี่น้องเฮาย่างเลาะเบิ่งหน่อยครับ
ก็เลี้ยงปลาเลี้ยงแหนเลี้ยงหอยทอง เลี้ยงกบ
อืมโอ้ หลากหลายอย่างเลยเนาะครับเนาะ โอ้นี่
กบก็เลี้ยงได้กินพอได้กินพอได้ขายเวลาเขามาซื้อแหน่ก็
ครับ อ๋อ ครับ
เขาเห็นเขาก็ถามซื้อก็ขาย
ครับ เว้าถึงเรื่องแหนแดงนี่ครับเอื้อย เอื้อยเลี้ยงจั่งซี้มันมีโรคมีหยังบ่ครับ
ก็มีคือกันจ้ะ มันสิมีส่วนมากมันจะเป็นหนอนนั่นล่ะหนอนมาลง
อืม เอ้า มีหนอนคือกันบ่ครับเอื้อย
หนอนผีเสื้อ
ครับ มันมากิน เอ่อ แหนเรานี่บ่ครับเอื้อย
แม่นคันมันได้ลงแล้วมันก็เรียบร้อยเบิดเลยแหล้วเบิดบ่อเลย
อ๋อ มันจะลามไปเลยแม่นบ่ครับ
แม่นมันจะลามมันคันเราต้องสังเกตเบิ่งดีดีคันเห็นคันเห็นแล้วเราก็เก็บออกให้ปลากินเลยให้หอยกิน
อ๋อ หรือบ่เราเอาไปเฮ็ดเป็นปุ๋ยไปเลย
แล้วบัดนี้เราก็ แม่นจ้ะเราก็มาแบ่งไว้ถ้าเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ม้วนมันยังดีดีมันก็จะมีให้เราเห็นจั่งซี้
ครับ อืม ครับ อ๋อ
แต่คันม้วนมันถูกหนอนลงมันจะดำเข้าเลย
นี่ครับ นี่พวกที่เราเห็นห่างห่างจั่งซี้หมายถึงว่า ขายไป
แม่นจ้ะ <laughs> ตัดขาย
บ่หยุดบ่หย่อนเลยแม่นบ่ครับนี่ ขยายพันธุ์ <chuckles> ขยายพันธุ์นำบ่ทันเลย
แม่นจ้ะเบิ่งติล่ะแต่ละบ่อบ่บ่ได้มีอันนี้เลย
โอ้ มื้อวานนี้ มื้อวานขายไปหลายปานใดครับ
มื้อวานนี้ก็ไปสิบสี่กิโลจ้ะ
สิบสี่กิโล โอ้ ได้เงินเข้ามาในสวนเลยเนาะครับเนาะ เลี้ยงแบบง่ายง่าย
จ้ะ
อ่า แหนแดงนี่เราลงทุนเทื่อเดียวเลยบ่ครับเอื้อย
แม่นจ้ะ
โอ้เราก็จะเก็บขยายพันธุ์เขาไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยบ่ครับ
ลงทุนเทื่อเดียว จ้ะแม่น
บัดการเตรียมบ่อการเลี้ยงเด้ครับเอื้อย เขาเลี้ยงจั่งใดครับ คือได้
ก็เอาอันนี้ลงเราก็เอาดินเอาขี้ฝุ่นแต่ว่าขี้ฝุ่นนี่ให้เอาแบบแบบแห้ง
อ่า แบบแห้งดีกว่าบ่ครับ
ตัวนั้น
ครับ
ถ้าเอาแบบเปียกลงมันจะเป็นคือบ่อตัวนั้น
อืม อืม มันจะเป็นเหมือนมีแก๊สมีหยังอยู่แม่นบ่ครับ
ให้ ให้ลูกสาวเพิ่น ไปเอาขี้ฝุ่นมาให้เพิ่นผัดเอาตัวเปียกมาลงนำมันจะเป็นคือแก๊สขึ้นมาเป็นฟองเป็นคือน้ำเสียนี่
อ๋อ ครับผม
มันจะเฮ็ดให้เป็นแนว
ครับ
จั่งว่าสิได้เปลี่ยนน้ำใหม่อยู่บ่ทันได้ทันได้เฮ็ดเราแต่เฮ็ดใหม่นั่นนะ
ครับ
ให้เพิ่นไปเอาขี้ฝุ่นมาให้เพิ่นผัดไปเอาขี้ฝุ่นเปียกมาใส่นำมันเลยเป็นแนวนี้
อืมครับ แต่เราก็จั่งแก้ไขเอาเนาะครับเนาะ
แม่นจ้ะ ก็แก้ไขเอาเปลี่ยนออกใหม่แหล้ว
โอ้ ครับ มีทั้งเบิดจักบ่อครับเอื้อย
ตอนนี้มีอยู่สี่ห้าบ่อตัวนี้เฮ็ดใหม่
สี่ห้าบ่อ
นี่เห็นบ่บ่อนี่เอาลงเราแต่เอาลงได้สองสามมื้อเท่านั้นเดะนี่
ครับ อู้ สองสามมื้อเราลงหลายปานใดครับต่อบ่อส่ำนี้ครับ
แม่น นี่เด้อั่นกระดาษเขียวน้อยน้อยนั่นล่ะเอามาลง
กระจาดเขียวอ๋อ ลงส่ำกระจาดเขียวนี่
แม่นจ้ะสาม
เขาก็จะขยายจักมื้อครับ เราสามารถเก็บผลผลิตได้ครับนี่
ก็ประมาณสิบสิบห้ามื้อนั่นล่ะมันจะมันจะรากยาวได้เต็มที่หั้นนะ
อืม สิบห้ามื้อ ถ้า
คันแม่นม้วนจั่งซี้นี่เราก็ได้อยู่แต่ว่ามันมันอ่อนมันอ่อนเว้าถึงว่าส่งได้บ่ก็ส่งได้แต่ว่ามันหั้น
ครับ
มันได้บ่หลายอะนะ <laughs> น้ำหนักมันบ่ทันถึง <laughs> เราสิได้ส่งเบิดบ่อนี่เราสิได้ประมาณบ่ถึงสิบโลอะนะนี่คันส่ำนี่
อืม น้ำหนักบ่ทันถึงเนาะครับเนาะ ครับผม ครับ โอ้
แต่คันมันหนามันใหญ่นี่จะประมาณได้เกือบยี่สิบโลบ่อส่ำนี่
บัดนี้ ครับ ครับ แล้วน้ำเราเอามาเลี้ยงนี่เราใช้น้ำเป็นแบบใดครับเอื้อย
ใช้น้ำถ้าจะให้ดีจะใช้น้ำบาดาล
น้ำบาดาล
ใช้น้ำเจาะเอานั่นจะดีกว่า
ครับ
ดีกว่าน้ำประปานะน้ำประปามันมีคลอรีน
อ
มันืก็สิคันแม่นเราใช้น้ำประปานี่เราก็จะเอามาลงพักไว้ซิก่อนจักสองสามมื้อเอาใส่ขี้ฝุ่นขี้หยังไว้
ม อ๋อ ครับ
บาดนี้ให้มันน้ำใสจั่งซี้นี่เราก็จั่งเอามาลง
ครับผม
มันจะดีกว่านะ
อืม
แต่ถ้าได้น้ำประปาเอ๊ยถ้าได้น้ำบาดาลนี่บ่ต้องอันนี้เลยบ่ต้องรอ
ครับ
เราเอาลงเฮ็ดได้เลย
บัดนี้อาหารของแหนแดงนี่หมายถึงว่าขี้งัวแห้งจั่งซี้บ่ครับเอื้อย
แม่นจ้ะ
เรามาลงจั่งใดบัดครับ แบบส่ำบ่อส่ำนี้เราต้องลงน้อยลงหลายจักกิโลกรัมครับเอื้อย
ก็บ่ได้คิดตวงอิหยังก็แค่เอาลงใส่พื้นให้มันทั่วกับดินใส่ให้มันทั่วเราก็
อ๋อโรยโรยใส่นี่บ่ครับ
แม่นจ้ะให้มันทั่วก้นมันจัก
อืม
เราแนมบ่เห็นก้นมันนั่นล่ะ
ครับ
ก็บ่ถึงกับหนาแรงส่ำเราแนมบ่เห็นก้นมันแค่นั้นก็เราก็เอาน้ำใส่เลย
ครับผม โอ้
เอาน้ำใส่คนเข้ากันแล้วก็ตักเศษเฟืองออก
บัด ครับ
นี่เห็นบ่แม่นเบิดเดะนี่เศษเฟืองตักออก
อืม บัดนี้เอื้อยครับ ตากแดดกับเราเฮ็ดสแลนหรือบ่ห่มรำไรให้เขาแบบใดดีกว่ากันครับ
คันคือเท่าที่เลี้ยงมานี่คิดว่าตากแดดนี่จะดีกว่า
ตากแดดดีกว่า
<laughs> แม่นจ้ะ
โอ้ เป็นเพราะหยังครับคือว่าตากแดดมันดีกว่าครับเอื้อย
เพราะว่ามันมันขยายเร็วแต่ว่าแค่แค่แต่ว่าสีมันสิต่างกันคือสีเพิ่นจะบ่เขียวจั่งซั้นน่ะ
อ๋อสีจะบ่เข้มแม่นบ่ครับเอื้อย
ต่างกันอยู่เดะ แม่นจ้ะ
อืม
แต่ว่าความแข็งแรงเพิ่นนี่ดีคือกันขยายเร็วคือกัน
ครับ
เพราะว่าเฮ็ดเบิ่งใส่กันแล้วคือจั่งซี้คือคือจั่งอยู่ในสแลนนี่
ครับ
ม้วนนี่จะจะดีกว่าขยายเร็วกว่าอยู่
ครับผม ตอบโจทย์ดีกว่ากันเนาะครับเนาะ
แม่นจ้ะ
อืม บัดนี้เอื้อยอยู่ข้างในครับ เรามีบ่อหยังแหน่ครับเอื้อย
อยู่ข้างในมันก็จะมีจอกกุหลาบนี่ล่ะจ้ะ
โอ้ย จอกกุหลาบ
พอได้
ครับ เอาไปเลี้ยงหอยบ่ครับ
ก็เลี้ยงหอยแหน่ก็ขายก็มีเขามาซื้อนำก็ได้ขายคือกัน
โอ้ เราขายจั่งใดล่ะครับนี่
ขายโลห้าสิบบาท
โลห้าสิบบาท
จ้ะ
อู้ ดอกใหญ่ดีเนาะครับเอื้อยเนาะ
แม่น
อืม เห็นแล้วเป็นตาออนซอนนะครับ เป็นพื้นที่เท่าใดเกาะครับเอื้อยนี่
คัน สองประมาณสองไร่นี่ล่ะจ้ะทั้งเบิดเทิงเรือนเทิงหยัง
สองไร่ รวมเบิดทุกอย่างเลย
แม่นจ้ะกบ
อู้ เบิ่งติครับบรรยากาศดีแรง โอ้ กบเลี้ยงแบบธรรมชาติเลยเนาะครับนี่ ให้อยู่นำดินนะครับ
แม่นจ้ะ
กินดินกินหยัง อายุหลายปานใดแล้วครับเอื้อยนี่
ตัวนี้ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์นี่ละเพราะว่าเพราะว่าซื้อเพิ่นมานั่นนะ
โอ้ ครับ
ซื้อเพิ่นมาก็ตัวละบาทห้าสิบ
อืม
เพิ่นก็มีให้ขายเบิดซุไซส์ล่ะ
ครับ
ตัวละบาทตัวละบาทห้าสิบสองบาทสามบาทก็มีแต่ว่าหั้นเลือกเอาตัวส่ำนี้มา
ครับ
มาลองเลี้ยง
เราซื้อมาเลี้ยงขุนไว้กินไว้ขายเนาะครับเนาะ
แม่นจ้ะ
โอ้
ก็พอได้กินได้ขายเขามาซื้อแหน่เขาเห็นเขาก็ถามซื้อผู้เขากิน
ครับ
<laughs> ผู้เขาบ่กินก็อี
แต่ว่ากบ
<laughs> เห็นกบ
ถ้าเลี้ยงเราก็ต้องดูแลดีๆเนาะครับเนาะ
จ้ะ แม่นอยู่
คนกินก็เป็นตากินนะครับ นี่ก็เฮ็ดดีแห่งบรรยากาศอยู่ตามต้นไม้ชายคา <laughs> ร่มไม้ชายคาเลยครับพี่น้อง ดีแฮงอีหลีครับ
มาเฮ็ดไว้ทางในนี่อีกแหน
โอ้ เป็นร่มดีเนาะเอื้อยเนาะข้างใน
ดีอยู่มันมีร่มบักพร้าวบักต้นไม้ที่จริงมันหลายกว่านี้ตัดออกนำ
ตัดออกนำ บักพร้าวปลูกจักต้นครับนี่
ฮ้วย จั่งว่าติหลายต้นอยู่มันถี่กันโพดอยู่
เราปลูกให้มันเป็นร่มบ่ครับ ที่แรก
ก็ว่าสิ อั่น ยายเพิ่นเป็นคนปลูกเพิ่นก็ว่าเพิ่นสิเฮ็ดปลูกขายนั่นล่ะ ปลูกขายหน่วยขายหยังมัน
อืม
มันหั้น
ครับ
กำลังสิเป็นหน่วยแหน่ล่ะบางต้นพู้น
อืม ต้นที่สมบูรณ์เนาะครับเนาะ
แม่นจ้ะ
โอ้ บัดคือบ่อข้างหน้าเรานี่คือบ่อเลี้ยงหยังล่ะเอื้อย
ก็เลี้ยงจอกเลี้ยงแหน หมู่นี้เป็น เป็นจอก จอกหูช้าง
จอกหูช้าง
แม่นจ้ะ
โอ้ ขายได้คือกันบ่ครับนี่
อันนี้ก็ขายคือกัน
มัน
นี่งามเดะ
อืม
หอยก็กิน เวลามันก็พอได้แก้ขัดยามแหนบ่ทันก็เอาไปให้หอย้กิน
ครับ โอ จอกหูช้าง
กับจอกกุหลาบหมู่นั่นล่ะ
ครับ
แต่ว่าจะให้กินดีส่ำแหนบ่นั่นก็บ่
โอ้ มัน มัน มันอยู่เหนือน้ำแม่นบ่ครับเอื้อย <chuckles>
แม่น มันขึ้น อั่น เอาลงทีแรกนั่นน้อยน้อยจั่งซี้ มันก็สิเป็นคือ
อืม
อั่น แหน อั่น อันนั้นบ้านเรานี่
ครับครับ
จอกแหม
โอ้เลี้ยงจอกเลี้ยงแหนครับพี่น้องดีแรง
จอก จอกอั่น อิหยังเกาะ จอกหูหนูบ้านเรานั่น มันจะดอกน้อยน้อยจั่งซี้แม่นบ่ล่ะ
ครับ
เป็นจุ้มเป็นจุ้ม
อืม
นี่มัน ตอนมันจะขยายมันจะส่ำนี้ล่ะ พอมันใหญ่มามันก็จะเป็นแบบ
ครับ
เป็นปั้นเป็นปั้นขึ้นใหญ่คือหูช้าง
โอ้
เขาเลยเอิ้น
ตัวนี้ก็
จอกหูช้าง
ก็ มีคนซื้อคือกันแม่นบ่ครับเอื้อย
จ้าก็
กิโลห้าสิบคือกันบ่ครับ
แม่นจ้ะ จะห้าสิบคือกันกับม้วนนี่
อืม โอ้ <chuckles> เลี้ยงจอกเลี้ยงแหนครับ สร้างรายได้ สร้างมูลค่า สุดยอดแรง
ก็พอได้
ขยายบ่ทันเลยบ่ครับเอื้อยนี่
ก็พอได้ใช้นั่นล่ะ <laughs> พอได้ให้ลูกไป
อืม ครับผม
เงินลูกไปโรงเรียน <laughs>
ในพื้นที่รอบบ้านเนาะครับเนาะ
แม่นจ้ะ
ว่าจั่งซั้นก็ว่าได้นะครับพี่น้อง
พี่หอย หอยทองอยู่พี้
อู้ หอยทองก็มี
ตัวนี้หม้องเพาะมันลูกมัน
ครับ
ตัวนี้ลูกมันก็คือกัน แต่ว่าเวลามันใหญ่แล้วก็มาไว้นี่นะ นี่
โอ้ นี่คือบ่อ อ่า ขุนบ่ออันนี้เลยแม่นบ่ครับนี่
จ้ะ มันจะเป็น
บ่ออนุบาลเนาะ
ม้วนนี้มันจะเป็นม้วนใหญ่แล้วอะนะ
ม่วนใหญ่แล้ว
ม้วนใหญ่พร้อมเราจะขายได้
โอ้เริ่มขายได้แล้วบ่ครับนี่เอื้อย
เนี่ย ขายแล้วนี่
ขายแล้ว ไสครับ เอายุบขึ้นมาให้พี่น้องเราได้เบิ่งนะครับ
นี่
เป็นสายพันธุ์หยังล่ะครับเอื้อยนี่
มันเป็นหอยทองมันก็จะผสมแหน่กับทองไอ้
ทองสนิมกับทอง
แม่นจ้ะ
ทองแท้นี่บ่ครับ
เพราะว่าเลี้ยงใส่กันนั่นนะ มันก็เลยื
อ ม
ผสมกัน
มัน มันสิมีผลหยังอยู่บ่ครับเอื้อย
มันก็บ่เป็นหยังเขาแฮ่งว่าหอยทองสนิมนี่มันแข็งแรงกว่าทองอีหลีซ้ำแม่นจ้ะ
อืม แล้วก็ใหญ่เร็วพร้อมเนาะครับเนาะ
ใหญ่เร็วเวลาเราส่งเราหยังจั่งซี้ก็
ครับ โอ้
ไปได้ปลอดภัยกว่ากัน
ครับ
นี่กำลังไข่มื้อเช้า
แสดงแสดงว่าม่วนที่เขากินเนาะครับเอื้อยนี่เนาะจอกหูช้างนี่มุนอุบฮับเลย
แม่น <laughs> จอกหูช้าง
โอ้เบิ่งดีครับพี่น้อง แสดงว่าเลี้ยงแบบง่ายๆเฮาอยู่บ้านนี่เฮาก็สร้างรายได้ได้เด้เนาะครับเอื้อยเนาะ
ได้
เบิ่งเด้อครับหอยเพิ่นก็กินทำงานของเพิ่นถึงเวลาก็จับขายครับพี่น้อง
นี่ เขาสั่งมานี่ก็ขายตัวละห้าบาทสิบบาทอยู่เดะ
ครับโอ
คันตัวน้อ้ยก็ตัวละสองสามบาท
โอ้
แต่ว่าส่วนมากช่วงว่างหั้นนี่ขายแต่ไข่มันนี่
ครับ
จั่งซี้
โอ้ขายแต่ไข่มันก็ได้คือกัน
โอ๊ย ขายไข่มันขาย ขายง่ายกว่าขายตัวมัน
ครับ
เพราะว่าตัวมันนี่เรา เราต้องเอามาพักก่อนสองสามมื้อพู้นนะ
ครับ
เราจั่งสิส่งได้
ต้องให้แข็งแรงก่อนเนาะครับเนาะ
พักให้เพิ่น อั่น น็อกน้ำน่ะเขาเว้าเขาเอิ้นน็อกน้ำ
อืม
ให้เพิ่นคือจั่งเพิ่นจำศีลจั่งซี้นะ
ครับ
จักสองสามมื้อนี่จั่งสิส่งได้
ครับเราบ่ได้จับส่งเลยเนาะครับเนาะ
แต่ว่าไข่นี่เราสามารถเก็บส่งได้เลย แต่ช่วงนี้ไข่บ่ทันไข่ย้ายเพิ่นออกมาแต่หั้น
อืม ครับที่แรก
ย้ายมาใส่บ่อใหญ่
ที่แรกเอื้อยเลี้ยงนี่หลายปานใดครับ
ฮ้วย เอามาแค่สิบสี่สิบห้าตัวเท่านั้นเดะ
สิบสี่สิบห้าตัว
แต่ว่าก็สั่งเขามานั่นล่ะ
ครับ
สั่งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เขามา เขาก็ เขาก็ส่งมาให้แบบ ไอ้หอยสนิมกับหอยทองปนกันเลยเดะ จั่งว่าเลี้ยงใส่กันเลย
ครับแต่ว่าเราก็เน้นกินเนื้อมันคือเก่าเนาะครับเอื้อยเนาะ
แม่นจ้ะ เขาเจ้า แต่ว่าส่วนมากเขาเจ้าก็เอาไปเลี้ยงเดะล่ะ เอาไปเลี้ยงขยายต่อพวกที่เขาสั่งมานั่น
อืม ครับ
ก็ยังบ่ทันได้ขายแบบว่าเนื้อจักเทื่ออยู่ <laughs> มีแต่
<laughs> ครับ
มีแต่เอาขายให้เขาเอาไปเฮ็ดพันธุ์ต่อ
อา
เทิงอั่นไข่มันนี่ล่ะ
บัดเวลาเราเก็บไข่ไปฟักแล้วมันใช้เวลาจักมื้อครับเอื้อยถึงจะ
ประมาณสิบสี่สิบห้ามื้อมันก็ออกเป็นโตแล้ว
อ้อ
ตัวน้อยน้อย้
โอ ก็ครึ่งเดือนเนาะครับเนาะ
จ้ะแม่นครึ่งเดือน
ประมาณการนะครับพี่น้อง
ประมาณนั้นล่ะ นี่เขาจะออกมื้อเช้านี้เดะนี่
ออกมื้อเช้า
แม่น
โอ้ตัวใหญ่ก็อยู่ในนี้ก็มีติซั้นครับ
แม่น เพราะว่าตัวใหญ่กับตัวที่มันใหญ่ประมาณส่ำนี้ก็ย้ายออกมานะ เพราะว่าตัวน้อยมันเลี้ยงอยู่ในหั้นน่ะม่วนนั้นก็บ่ทันได้เฮ็ดใหม่อีกอยู่
ครับ อืม
เราแต่ย้ายมันออกมาได้บ่ทันโดนบ่ ประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่ล่ะ จั่งว่าไข่เพิ่นบ่ทันได้ไข่ปานใดกำลังเริ่ม
ครับผม
เพราะว่าถูกย้าย
อ๋อโอ้ดีแรงครับพี่น้องเป็นพื้นที่รอบบ้านปกติเราก็จะเฮ็ดแต่สวนธรรมดาเนาะครับเอื้อยเนาะ
แม่นจ้ะ
นี่เราก็มาปรับเปลี่ยนคือมาขุดเป็นร่องเล็กๆนะครับแซมอยู่นำต้นไม้ต้นตอกนะครับแล้วก็เฮ็ดให้มันมีมูลค่าขึ้นมาได้เนาะเอื้อยเนาะ
แม่น
จากที่เราต้องรอแต่บักพร้าวสิจะออกหน่วยนะครับพี่น้องแต่ว่าสิ่งที่เราเฮ็ดขึ้นมาก่อนนี่ครับก็ได้เงินนะครับได้จับอ่าได้ใช้ได้สอยในครอบครัวนะครับแล้วสุดท้ายมีหยังจะฝากให้พ่อแม่พี่น้องเราแหน่ครับเอื้อย
พร้าวก็ จ้ะ คัน ไผอยากเฮ็ดอยากทำก็เฮ็ดได้จ้ะ
ครับ
เลี้ยงง่ายง่าย บ่ยากแต่ก็ใส่ดูแลใส่ใจแหน่จักหน่อยนั่นล่ะ
ครับ อืม ครับ
บ่ว่าสิปะเพิ่นถิ้มเลยมันก็ถูกศัตรูมาทำร้ายคือถูกถูกหนอนเจาะ <laughs>
ครับ ต้องมีความเอาใจใส่แหน่นะครับเนาะ
จ้า ก็ใส่ใจแหน่
อืม แต่ว่าต้องหาหม้องที่เรามักเนาะครับเอื้อย
แม่นจ้ะ
เรามักเราจั่งเฮ็ดนะครับพี่น้อง
เรามักหั้นล่ะเราถึงจะเฮ็ดได้
ครับ
แต่คันเฮ็ดแล้วบ่พอคาวว่ามันบ่ได้ผลใจออกอันนี้ อันนี้ก็เฮ็ดหลายรอบอยู่
ครับ
จั่งได้ผล
อืม ที่แรกก็ล้มลุกคลุกคลานกันแม่นบ่ครับ
แม่นจ้ะ
อุตส่าห์ว่าสิ ว่าแต่มันสิง่ายเนาะเอื้อยเนาะ
ว่าแต่มันสิง่าย เห็นเขาว่าเลี้ยงทิ้งไว้ทิ้งไว้
ครับ
มันทิ้งไว้มันก็แม่นอยู่ แต่ว่าเราก็ต้องเบิ่งแหน่
ครับ
ว่ามี มีหนอนมีหยังลงเราก็ต้องมาอันนี้ แต่ถ้าจะให้มัน
อืม
มันดีอีหลีคือเราเอาลงบ่อใหม่จั่งซี้
ครับ
เราเอาลงขยายใหม่นี่ เราจะเอาน้ำส้มควันไม้นี่มาผสมกับ กับน้ำจักลิตรหนึ่งจัก
อ๋อ
ฝาโคกหนึ่งเรานี่ล่ะ
ครับ
ผสมเราก็ฉีดก่อนจั่งซี้นะ มันจะป้องกัน ป้องกันบ่ให้แมงไม้มาตอม
อืม
นั่นคือป้องกันน้ำส้มควันไม้นี่บ่ บ่แม่น บ่แม่นยาฆ่า
อ๋อ ผมก็
ถ้า
ผมก็เพิ่งได้ยินเดะนี่ว่าเอาน้ำส้มควันไม้มาฉีดใส่
แม่น
อั่น ไอ้แหนก็ได้
ฉีดได้จ้ะ มันจะป้องกันบ่ให้พวกไอ้ผีเสื้อมา มาไข่มาหยังใส่นะมันแค่ป้องกัน
อืม ครับครับ
แต่ว่าคัน คันมันได้ลงแล้วคือ คือน้ำส้มควันไม้นี่สิใช้บ่ได้เลย
อ๋อ
เพราะว่าเคยอยู่เดะ
ครับ
เคยคิดว่า
ครับ
เอ้า หนอนคือบ่ตาย ก็เลยลองเอาใส่หลายหลายเบิ่ง บัดห่ามันตาย
ครับ
แหนตาย
ครับ แหนตาย ครับ
<laughs> ยามมื้อเช้ามาเบิ่งลวกหมดว่าเป็นไฟไหม้
อืม
ลวกไปดำดำจนได้เลือกเอาม้วนที่มันบ่ อั่น บ่ดำนั่นออกมาเพาะใหม่
เราต้องป้องกันก่อนเนาะครับเอื้อยเนาะ
แม่นจ้ะ ต้องป้องกันก่อน
อืม
คันป้องกันได้นั่นจะบ่มีปัญหาหยังเลย
ครับ แล้วช่องทางของเอื้อยขายนะครับ ของที่เราเฮ็ดผลิตขึ้นมานี่ไปขายไสครับเอื้อย
ก็ขายลงเฟซลงหยังขายนี่ล่ะจ้ะ
อ๋อ ขายออนไลน์เรานี่บ่ครับเราก็ส่งให้เขาบ่ครับ
แม่นจ้ะ
จัดส่งให้
แม่น
โอ
ส่ง้ให้ใกล้ไกลส่งได้เบิด
ครับผม
บ่เป็นหยังประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่แหนยังบ่ทันเป็นหยังเลย
อืม แต่ส่วนมากก็อยู่ประมาณสองสามมื้อก็ฮอดแล้วเนาะครับเนาะ
แม่นจ้ะ เพราะว่ามันเคย
อ๋อ
สินค้าเคยตกค้างบ่ถึงลูกค้านี่ ประมาณอาทิตย์หนึ่งอยู่แบบเพิ่นโทรถามเพิ่น เพิ่นก็ว่ามันบ่เป็นหยังอยู่นะจ้ะ
อืม ครับสบายเลยเนาะครับเนาะ
ก็ได้
โอ้ นี่แหละครับผู้ใดสนใจนะครับก็ต้องบ่แม่นสิได้จองล่วงหน้าอยู่บ่ครับเอื้อย
<laughs> คันช่วงนี้สิได้จองล่วงหน้าไว้แล้วแหนบ่ทันใหญ่อยู่
ครับ โอ้ยเฮ็ดนำบ่ทันนะครับพี่น้อง
<laughs> บ่ทัน
อ่า จั่งใดก็โทรมาสอบถามเพิ่นเบิ่งก็ได้นะครับ อ่า ผู้ใดอยากได้ข้อมูลหรือบ่มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันก็ลองติดต่อสอบถามเข้ามาเดี๋ยวบ่าวสลามจะเอาเบอร์โทรถิ่มไว้ให้นะครับเด้อสำหรับคลิปวิดีโอนี้บ่าวสลามขอจบไปส่ำนี้นะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมและก็ติดตามขอบคุณเอื้อยอีกทีหนึงครับผม
จ้ะ จ้า ขอบคุณค่ะ
ให้ความรู้กับเฮานะครับพ้อกันกับ
จ้า
บ่าวสลามน้อยทองเนตรนะครับเด้อคลิปหน้าครับผม